สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับพี่เดียวอีกเช่นเคยนะคะ ตอนเช้าตื่นมาวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาทานกาแฟด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คือตอนเช้าก็เราก็จะทานข้าวด้วยค่ะ เพราะต้องทานยา ค่ะนี่คือดอกผกากองนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีหลากหลายสีเลยค่ะ คือนี่ออกดอกมาหลายรุ่นแล้วนะคะ ผกากองก็จะมีสีชมพูสีแสดเนี่ยค่ะ สีขาว สีเหลืองค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นผีเสื้อราตรีนะคะ อันนี้มีหนอนด้วยเห็นไหมใบมันแหว่งไปเลย ต้นไม้เนี่ยเราก็เอามาจากแม่กลองนะคะ เพราะว่าผีเสื้อราตรีเนี่ยจะมีหัวอยู่นะคะ แล้วมันก็เจริญเติบโตได้ดีมากเลย ถ้าเจอน้ำแล้ว อันนี้อเมริกันบิวตี้นะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เอามาลงดินแล้วค่ะ ก็จะปลูกต้นไว้หน้าต่างค่ะ ห้องครัว อันนี้ก็บอนสีนกกระทานะคะเพื่อนๆ อ่า อันนี้ก็จันฉายนะคะ ลงไว้สี่ต้นนะคะ อันนี้ก็บอนสี อ่า บอนสีนกกระทานะคะ ใบใหญ่มากเลย มี อันนี้มีใบเดียวนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกนึกว่าเขาตายซะแล้วอะ อันนี้กล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆ ก็ปลูกไว้สองกอนะคะ ตอนนี้กล้วยราคาแพงมาก อันนี้ชมพูนุชนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นไม้ชอบแดดนะ แต่ว่ามันจะปลูกใต้ต้นลำไยด้วย ก็เลยดอกไม่ค่อยเยอะ สีสวยงามนะคะ อันนี้ชบาค่ะเพื่อนๆ อันนี้พยับหมอกนะคะเพื่อนๆ พยับหมอกปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยคอกด้วย อันนี้คือเอื้อง เอื้องทองนะคะ เป็นไม้ที่เติบโตเร็วมากเลย อันนี้ช้องนางค่ะ ช่วงนี้ดอกจะเยอะมาก สีม่วงเป็นสีที่ชอบมากๆเลยนะคะ นี่ก็อเมริกันบิวตี้นะคะเพื่อนๆ คือราคาก็ไม่แรงมากนะคะ อันนี้ต้นประมาณ สี่สิบบาท ห้าสิบบาท ค่ะ ก็มาทานกาแฟด้วยกันนะคะ คือเราทำคลิปเนี่ย คลิปหนึ่งอ่ะ เราก็จะสะสมภาพเอาไว้นะคะ เพื่อนๆอาจจะดูแบบงงๆกับเราด้วยนะคะ คราวนี้ดอกไม้ที่เราเก็บมาใส่แจกันนะคะ อ่า นี่เราไปบ้านแม่นะคะ ก็ไป อ่า หลังบ้านแม่นะคะ ก็ เอ่อ น้าชายนะคะ เป็นคนปลูกนะคะ ปลูกมะละกอ ปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะ ก็ดกนะคะ แต่ว่าลูกไม่โต ก็จะเหมือนกันทุกต้นเลยนะคะ เพราะลูกไม่โตค่ะ อันนี้ก็สวนข้างบ้านนะคะ คือสวนที่อยู่ห้องใกล้ๆกับห้องครัวเราอะค่ะ ปลูกต้นไม้สเปะสปะไปหมดเลย อันนี้คือห้องครัวนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ค่ะ นี่คือต้นม่วงเจริญนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ม่วงเจริญออกดอกเยอะมากเลยค่ะ ม่วงเจริญเขาก็จะเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ ใกล้ๆกับม่วงเจริญก็จะเป็นต้นพยับหมอกนะคะ พยับหมอกก็เป็นต้นไม้ที่พี่ชอบมากที่สุดเลยค่ะ ปลูกไว้หลายต้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะมาเป็นอะไรต้นจันนะคะเพื่อนๆ อยู่หน้าบ้านนะคะ น้องชายเป็นคนปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ต้นจันก็สุก แก่แล้วค่ะ ดกมากเลยค่ะ อันนี้ถ่ายตอนเช้านะคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็คือดอกบุหงาสาลีนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นไม้แดดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นนมสวรรค์นะคะ ดอกนมสวรรค์นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ